ในสังคมเองก็มองว่าธุรกิจรถยนต์เป็นธุรกิจของผู้ชาย พอเราเข้ามาทำงานในธุรกิจนี้ค่ะ ผู้หญิงเองก็มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจรถยนต์เหมือนกัน โดยที่ผู้หญิงเนี่ยมีมุมมองที่มันอาจจะไม่เหมือนหรือว่าแตกต่างจากผู้ชาย ซึ่งสามารถนำมาใช้ในวงการธุรกิจได้ ความหลากหลายความแตกต่างทางเพศทางอายุ ซึ่งเรามองว่ามันเป็นความแตกต่างที่มันไม่มีผิดไม่มีถูก แล้วก็มันสามารถอยู่ร่วมกันได้ โดยที่สร้างความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ขึ้นมาบนโลกใบนี้
ในงานแสดงสินค้าหรือในงานแสดงรถยนต์ที่เป็นระดับนานาชาติเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการนำเสนอให้ผู้หญิงเนี่ยมีรูปแบบของอาจจะเรียกว่าเป็น sex object ที่ลูกค้าเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะมาทำอะไรก็ได้ ซึ่งเบนซ์ ตลิ่งชันและแอทต้า ออโต้เฮ้าส์เนี่ยอยากให้มีการนำเสนอรูปแบบพวกนี้ในมิติที่แตกต่างออกไป ให้มันเห็นถึงคุณภาพของผู้หญิงคนนั้นจริงๆ มากกว่าที่จะมองแค่ลักษณะทางกายภาพ จริงๆในองค์กรเราอะค่ะก็อย่างที่บอกว่าพอมันเริ่มมีคนหลายๆ ช่วงวัยเข้ามาทำงานมากขึ้นในขณะเดียวกันพนักงานเราก็มีการเปลี่ยนแปลงไว้ตามช่วงวัยด้วยเหมือนกัน ก็จะเริ่มมีพนักงานที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาเริ่มตั้งท้องหรือแม้กระทั่งพนักงานที่เริ่มแบบตั้งใจจะมีบุตรในอนาคต เราก็เลยสนับสนุนในการที่เขาสามารถมี flexible working time มากขึ้น เวลาที่เขาอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาก็สามารถเลี้ยงลูกเขาแล้วก็สามารถ remote working มาได้ในที่ทำงาน
ตอนที่เป็นคุณแม่ค่ะแทนที่จะแบบอยู่บ้านเลี้ยงลูกไปเลย แต่ว่าที่เนี่ยก็ทำให้เราสามารถทำสองอย่างไปพร้อมกันได้ มีความสุขนะคะ เลี้ยงลูกไปด้วย แล้วก็ได้ทำงานรู้สึกมีความสำคัญค่ะ บริษัทก็เล็งเห็นในตรงนี้ บางทีแต่ละแผนกเนี่ยเราไม่เคยรู้จักกันเลย แต่พอมีการอบรมหรือเวิร์กช็อปขึ้นมาค่ะ ก็ทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้น การประสานงานในองค์กรนะคะ ดีขึ้น smooth มากยิ่งขึ้นนะคะ
โครงการ She Mercedes นะคะ จริงๆ เป็นโครงการที่ทาง Mercedes-Benz Global หรือว่าทั่วโลกเนี่ยมีการนำมาใช้สำหรับลูกค้าภายนอกองค์กรให้เป็นการรวมตัวของผู้หญิงที่เป็นผู้นำในสาขาต่างๆ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของบริษัทที่เป็นเรื่องของ diversity แล้วก็ gender responsive policy เราก็เลยนำหยิบตัว policy หลักของ global เนี่ยนำมา implement ต่อยอดในองค์กร แล้วก็นำเสนอออกมาในรูปแบบของสินค้า แล้วก็บริการ She Mercedes เองอะค่ะก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการรวบรวมผู้นำผู้หญิง ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้นำในองค์กร หรือว่าผู้นำในสาขาอาชีพต่างๆ ที่เราเรียกได้ว่าเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่จะออกไปส่งพลัง แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ที่เป็น positive impact กับ society ในอนาคตค่ะ
การที่จะเข้ามาทำ diversity อยากให้มองว่าเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยขับเคลื่อนสังคมด้วยมากกว่า การที่ทุกคนน่ะเริ่มต้นจากตัวเองว่ายอมรับในความแตกต่าง มันสามารถทำให้เขาใช้ชีวิตอยู่ในสังคม รู้สึกมี mindset แบบนี้ส่งต่อให้กับเพื่อนที่หรือคนที่อยู่ในสังคมข้างนอกได้ด้วย มันก็จะกลายเป็นสร้างสังคมที่มัน มีความเท่าเทียมกัน แล้วก็มีความยอมรับความแตกต่างในสังคมได้มากขึ้นนะคะ
เรื่องพวกนี้ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกๆองค์กรไม่ได้เป็นเรื่องของใครคนใดคนหนึ่งแล้ว การที่เราจะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นได้จริง แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันมีความเท่าเทียมกันอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งเรามีส่วนร่วมอย่างเดียวก็คงจะไม่เพียงพอณวันนี้เป็นเรื่องที่ทุกๆคนไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนสามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันค่ะ